สวัสดีครับผมดาบสุพจน์อุดมสุขนะครับรับราชการตำรวจนะครับประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทงานของผมคือผมต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็พร้อมยืนตั้งด่านฮะรวมๆกันวันละแปดชั่วโมงอาการเริ่มแรกของผมนะมีอาการปวดหลังปวดแล้วก็ล้าวลงไปที่เอวเป็นแต่ผมแต่ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าผมต้องยืนตั้งด่านอยู่พอนานๆเข้าเนี่ย มันล้าวลงไปที่ที่ก้นกบ นะครับปวดที่ก้นกบปวดมาก วันที่แย่ที่สุดคือวันที่ผมลุก ขึ้นจากที่นอนนะครับมันลุกไม่ได้คือว่าลุกแล้วมันปวดปวดมากครับปวดที่ก้นกบเนี่ยปวดจนต้องทำให้ผมลงเอนลงไปนอนอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็บอกให้แฟนพาไปหาหมอหมอก็เลยบอกผมว่าผมมีอาการเริ่มต้นของกระดูกทับเส้นประสาทระยะแรกนะครับแล้วก็ส่งผมไปทำกายภาพบำบัดโดยการเอาผมเนี่ยขึ้นไปบนเตียงแล้วก็มีอุปกรณ์ล็อกที่คอแล้วก็เอาเชือกอะผูกล็อกที่ข้อเท้านะครับแล้วก็ดึง ดึงเพื่อให้กระดูกมันยืดพอยืดแล้วอาการ ปวดที่ก้นกบน่ะมันดีขึ้นแต่เนื่องด้วยผมงานของผมเนี่ยไม่สามารถไปทำกายภาพหมอให้ไปทำอาทิตย์ละ สามสี่ วันแต่ผมไปได้อาทิตย์ละวันแต่ผมก็ทำมาประมาณสองปีนะครับแต่อาการมันไม่ดีขึ้นเพราะว่าผมต้องกลับมายืนตั้งด่านอีกอาการก็กลับมาทำมาเป็นอีกแล้วก็แฟนผมเนี่ยเห็นผมเป็นอย่างเงี้ยก็เลยไปเอาผลิตภัณฑ์มาให้กินอยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า betacal นะครับ ผมกินไปเดือนแรกอะอาการที่ว่าผมปวดอะปวดหลังปวดเอวอาการดีขึ้น เข้าเดือนที่สองเนี่ยการลุกจากที่นอนของผมคล่องตัวมากขึ้นการเสียวเริ่มน้อยลง ตอนเนี้ย ผมกินมาสามเดือนแล้ว อาการรวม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 เนี่ยดีขึ้นมากครับอ่าถ้าใครเป็น แบบผมเนี่ยลองซื้อมากินดูนะครับ